ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะนี่นะคะ
เอาเข้าไปแล้ว
เรามาดูนะคะ
ของพ่อแล้วนุ่น
ไปนู่นแล้ว
มาเร็ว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  ถุงทองถุงทอง
มามามาหาแม่เร็ว
อ้าวถุงทองเข้าไปทำอะไรใต้ถุนรถน่ะนะ
ถุงทองแม่ไปเที่ยวแล้วนะไปแล้วนะ
ใต้ท้องรถน่ะ
ไปแล้วนะรอเลย
นั่นนั่น
เร็ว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 
อุ้ย อุ้ยไม่สนไม่สน
ไปโลด
อ้าว
ตกมาแล้ว
อ้าว
มาดูลุงจิม
ไม่กัดไหม
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่กัดค่ะแต่ว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ตัวลายออกไป
อยาก
อยากมาเล่นกับน้องโอ้
เขาชอบเพื่อนชอบเพื่อน
ย
เขาขี่หลังเลยนี่สามนี
โอ้ ย
หนูอาบน้ำมาแล้ว
อาบน้ำมาแล้วอันนี้ยังไม่อาบ
อาบน้ำมาแล้ว
มาดูอุปกรณ์พ่อเนี่ยดูสิครบเพียบเลยจริงๆ
โอ
เพราะว่าตอนนี้หมดแล้วแบตเตอรี่นะ
้ โอ้พ่อเปาเอาอะไรมาเนี่ย
แบตหมดพ่อก็เลยต้อง
อ๋อมาเสียบแบตเหรอคะ
ชาร์จแบตให้เขาก่อน
ใช่แล้วไป
นี่
มาซัดแบตแบตหมดนะคะ
แบตเตอรี่ลูกใหญ่เลย
หาชาร์จแบต
เพราะว่าไม่มีที่ซัดแบตไง
พกมาแบบเรียบร้อยเลยนะคะ เคลื่อนที่แบตเตอรี่เคลื่อนที่
โอ้โห
ใหญ่มากนะคะ
ต้องใช้แบบนี้เลยนะคะสุดยอดมากๆเลย
กลับไปนี่แม่ดาก็ต้องไปซื้อแบบนี้เด้อมานะ
หรือแบบนี้บอก
โอ้โห
ใช่
อืม
เนาะเพราะว่าที่นี่มันไม่มีไฟเนาะ
ต่อไปใครมาก็ให้ถือมาเลยแบบนี้
โอ้อยากได้เลยอ่ะ
อยากได้
โอ้โห
เจ๋งอ่ะ
เหมือนกัน
แบบพกพาเลยนะคะแม่
ใช่
นี่นะคะโอ้แม่ออฟนะคะพ่อเปานะคะ
มันใช้ได้กี่วันละแบต 2 วัน
2 วันถ้าใช้แบบสอดแจ้งสอดแจ้ง
เตรียมมาแบบพร้อมเลยนะคะ
อ๋อใช้แบบซอดแจ้งซอดแจ้งนี่2 วันเนาะ
สอดแจ้งเลยนี่นะคะ
ถ้าเฉพาะ
ยอด
ชาร์จเฉยๆนี่ก็ได้หลายวันอยู่
โอ้นี่
ไอเดียดีนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ใช้งานได้หลายคน
นี่ นี่เห็นไหมก็คือแบ่งปันได้
ชาร์จได้ไวนะ
เร็วเปิดพัดลมได้ด้วย
นะคะ โอ้
เปิดไฟเปิดพัดลม
หุงข้าวก็ได้
เมื่อคืนนี้เปิดไฟหมด
เปิดไฟเปิดพัดลม
แต่หุงข้าวยังไม่เคยไปลองค่ะ
คืนบ่ ไม่ใหญ่เมื่อคืนนี้เขาก็เปิดไฟเมื่อ
อ๋อ
เปิดพัดลมทั้งคืน
คืนบ่
โอ
แล้วก็ชาร์จแบต้ด้วยชาร์จแบตเตอรี่ด้วย
โอ
แม่ดาก็ได้ชาร์จแบตนี่แหละ
้
แม่ดาแม่ถินก็ได้ชาร์จนี่แหละแม่คำทรงคำใสนี่
นี่ โอ้ดีมากเลยค่ะ
จ้า
ก็เอามาชาร์จ
สุดยอดสุดยอด
ดีมาก
เลยเหรอใครจะชาร์จนะ
ถ้า
อืม
สุดยอดเลย
ไม่ได้ชาร์จแบตกับแม่ใหญ่นะนอนหลับไปตั้งแต่เมื่อ
ไปหาเห็ด
ถ้าไฟหมดก็กลับเลย <laughs> ไฟหมดกลับเลย
วานนี้แล้ว อะไรนะ ลืมเอากลับเลย
<laughs>
กลับไปชาร์จแบตใหม่เนาะ
ได้แล้ว
กลับไปชาร์จแบตใหม่แล้วก็มาใหม่
ไปหาเห็ดไหม
นี่
คราวหน้าต้องซื้อมาคนละลูก
ไปหา
โอ้โหเอาคนละลูก
นะคะ
โอ
ราคาเท่าไหร่คะ
เลยเหรอ
้
ซื้อมาคนละลูกเลย
โอ้
แบบกะมาอยู่เป็นอาทิตย์เลยใช่ไหม
ก็แพงอยู่ไหนอันเท่าไหร่พ่อนี่นะ
ต่อคน
เอาเลยค่ะ
ไม่ถ้าเราอยู่หน้า
อยู่กี่วันก็ได้
เท่าไหร่นะเราซื้อ
งานก็
นี่นะคะ
อยู่จน
มานาน
มีมอไซค์
แบตหมดนั่นแหละแบตไม่หมดไม่ต้องกลับ
ไม่ได้ไม่ได้ 400-500แล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
ของใหม่เลยบอก
2,000 กว่านู่นได้อันนี้น่ะใหม่ๆแกะกล่องเลยนะ
โอ
คุ้มค่า
บวกอัน
้
คุ้มค่า
นี้อีกต่างหากเกือบ 5,000 ผมได้อันนี้น่ะ
อืม
คุ้มค่า
เอาละ
เกือบ 5,000
ดีกว่า power bank เนาะแม่เนาะ
ดีกว่า
ใช่
power bank แป๊บเดียวหมด
หมด
power bank มันพัดลมแล้วก็ใช้ไม่ได้เนอะแต่ว่ามัน
ใช่ค่ะ
แมน
พกพาสะดวกแต่ว่าอันนี้พัดลมก็ใช้ได้
แมน
อ
แล้วก็หาหลอดไฟมันก็เปิดได้เลย
ืม
ดูอีกแล้วครับดูอีกแล้วครับ
อืม แม่ถ้าอย่างนี้คนที่มีรถก็สะดวกนะแต่ถ้าคนไม่มีรถนี่ไม่รู้จะหิ้วมายังไงนะแม่เนาะ
อ๋อ ก็ใช่ค่ะอันนี้ก็เอามาอีกเราจะได้หลายรูก็เสียบได้หลายคนนี่
<chuckles> โอ้โอ้
เออ
ยอดนะคะ
ปลั๊กไฟไม่ได้หมายถึงอันอื่น
อ้าว
นี่ไง
สมกับเป็นแม่หลวง
<laughs> นี่นะคะ
แม่ถินก็มาแล้วนี่เดี๋ยวก็มีเพื่อนมาชาร์จอีก
ถ้าแม่ออฟพูด ถ้าแม่ออฟพูดอะไรนะคะ เราต้องแบบนี่นะคะ ก็จริงๆแล้วแม่ออฟก็อยากเล่นมุกให้พวกเราแบบได้ขำกันนะคะ
ถูกใจถ้าไม่ได้แม่ผู้ใหญ่นี้
เพราะว่าอารมณ์ขัน
งาน
นี่นะคะ
ขอบคุณนะคะที่ได้แม่ใหญ่ช่วยชีวิต
แม่ถินต้องกลับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วไม่ได้คลิปเลยถ้าไม่ได้เอาแบบนี้มาไปชาร์จที่ไหนล่ะ
อืม
โอ้ยไม่มีเสียบค่ะเพราะว่ามัน
นี่ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีไฟด้วยเนาะ
หมดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
นี่นะ
ว่าน
นี่ไม่ได้ใช้งานเลยอันนี้นะ
เอาแล้วค่ะพี่น้อง
แต่ใครจะโทรก็โทรไม่ได้จะติดต่อไป
โทรศัพท์เต็มรถแล้วคราวนี้
<laughs> ทีนี้
อ่ะแม่ผู้ใหญ่เวลาแม่ผู้ใหญ่กลับแม่ก็ขับรถกลับเลยนะ
จำได้บ้างไหม
ไม่ต้องเรียกมาเอาว่าของใครหรอกนะ
<laughs> จะจำได้ไหมโทรศัพท์ของแต่ละคน
นี่ จะติดต่อไม่ได้เลยนะนี่เพราะว่าทุกอย่างติดต่อในเครื่องนี้แต่มันหมดตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้ เอาแล้วค่ะพี่น้องวันนี้ดีใจที่ได้ชาร์จแล้ว
เฮ้ยดีใจที่ได้ชาร์จนะแม่ใหญ่ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ใหญ่
มานี่มานี่ลูก มานะคะเดี๋ยวก็เอา
ที่แม่ใหญ่ที่
นี่นะกระเป๋ากี่ใบทำไมซิปเปิดอาซาทุกกระเป๋าเลย
รอบคอบที่สุดเอา ก็นี่ไงเอาโทรศัพท์ออกมาชาร์จไง
โอ้
ไปเดี๋ยวเราไปเอาอันนั้นก่อนเ
เดี๋ยวหล่นหายเด้อ
เอาอย่าง
ดี๋ยวลุงจิมรอนะ ไปเอาเห็ดเท่าก่อนเด้อ
โอ้
โอ้ขอสิเอามาปล่อยไว้ให้มันออกอีกเดี๋ยวเห็ดเท่าหรือบ่
ไปเอาที่ไหนแม่เห็ดเท่า
อันเดี๋ยวอยู่หันนะเห็ดเท่าขอไปเอาก่อน
เหรอ โอ้ไปด้วยไปด้วย
แล้วก็เอามาฝังไว้นี่บ่อันนี้ต้นอะไรนี่ต้นยางบ่
ต
หรือว่าจะเอาไปฝังไว้นู่นลุงจิม
้นกระโดน ต้องไปต้นจิก
ฝังอีหยัง
เอาไปหาก่อนจ้ะ
ฝังหยัง
ไปเดี๋ยวไปหาเห็ด
ฝังเห็ดเห็ดเท่า
นี่นะคะ อ่ะนี่ก็พูดถึงนะคะ พลังของแบตเตอรี่นะคะ พลังของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ 3K นะคะ นะคะเนาะ ก็ เราได้เห็นแล้วนะคะพ่อเปาก็เป็นคนเอามานะคะ ก็ให้พี่น้องยูทูบเบอร์ได้ชาร์จกันนะคะ อะไร นี่นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ